สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อฮะ นี่มาถึงแล้วครับ ไฮเทค สิงห์ไฮเทคครับ เครื่องร้อยเก้าห้า เอช โอ เจ็ด ดี ครับ นี่ของลูกค้า เพิ่ง ประกอบเสร็จครับ หัวคัสซีเครื่องนะ เป็นคัสซีนอกครับ
อีกอีกอีก
โอ้ ปิดแคปเลดสวย ลายเกล็ดปลา อันนี้สงสัยต้องเอาไปย่นช่วงอีกครับ ย่นต้องย่นเลย เครื่องร้อยเก้าห้าครับ ตัวนี้เป็นปั๊มคันเร่งบน
โอ้โห
ดูภายในหน่อยครับโอ้
ตกร่องมาตกร่อง
เอาขึ้นไม่ได้วะ
มาตกร่องเมื่อกี้เอง
โอ้
นี่ครับ
ยังหุ้มอยู่เลยครับ
อยากยกหัวดูหน่อยอ่ะ ยกได้ไหมมีของไหม
ไม่มี
ยกหัวหน่อย ยกหัว
เดี๋ยวดูเครื่องหน่อยครับ
รถใครครับรถลูกค้าอยู่อำเภอลำดวนครับ
แหนบนี้น่าจะเป็น แหนบเมกาครับ งองออย่างเงี้ย
คันนี้น่าจะไหลแปดแปดสิบเนาะ
นี่
เป็น เอช โอ เจ็ด ดี ครับ เบิ้ลหน่อยดิ
เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าสิบห้าครับ
โอ้หม้อน้ำยาวหม้อน้ำไม่กล้า
โอ้หม้อน้ำอย่างใหญ่เลย
ของดี
ดูครับ ดูหม้อน้ำ เรือเรือ
โอ้หม้อน้ำ ยาวเนอะ
ใหญ่มากเลยครับ เกือบเสมอคานเลย
น้ำไม่กล้า น้ำยกให้ดู
นี่ครับ คัสซีนอกครับ โค้ดนี้
ไม่กล้าครับ
เอฟซี
เห็นไหม ช่วงล่างไม่กล้าหมดเลย ทุกปีเบรกอะไร
คัสซีเมกา ช่วงล่างของเมกา นี่ครับระบบเบรกทิฟฟี่ของฮีโน่เมกาครับนี่ โอ้คัสซีสวยครับ ดู หม้อน้ำใหญ่มากเลย ดูอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูคัสซีครับ คัสซีคัสซี
แยกปั๊มแยกหน้า เนาะ
หือ
ปั๊มแยกมันเยอะนี่
อืม
เฮ้ยไม่ทำไม่ได้ อู้แต่หม้อน้ำยาว
น้ำยาวมากเลย ดูครับ คัสซีสวยทั้งเส้นเลย สวยๆครับ ดูสวยมาถึงข้างหลังเลยครับไม่มี ไม่ไม่มีตำหนิเลยนะคัสซีถือว่าสวยครับ ก็จะมีนี่ครับการใช้งานมันธรรมดาครับตรงนี้มัน ไม่ได้อยู่ที่เราล้างสวยสวย ซีเมกาครับ ก็ต้องเอาไปย่นช่วง แหนบอะไรของเมกาหมดเลยครับ ระบบเบรก เมกา ภายในก็ยังสวยครับครบทุกอย่าง
ทำแบบยาว
โอ้ปั๊มลมเร็วมากเลย แป๊บเดียวตัดอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูเครื่องครับ สวยๆ โอ้ ไม่มีไอครับ ไม่มี สภาพสวยครับ ฮะ เบิ้ลบ่ เนี่ย สวยครับ บอกได้คำเดียว ก็ จะอยู่ที่เราไปเลือกนะครับ
เป็นที่ใหญ่
ยีเท่ากันแหละ เท่ากัน ช่วงล่างเมกา อันนี้แหนบนี้เป็นเป็นแหนบเมกานะครับเหมือนตัวใหม่อ่ะ จะโค้งโค้ง แหนบพวกนี้จะไม่ค่อยหักครับเพราะว่ามันโค้งเยอะ มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจังหวะที่มันเล่นตัวที่มันจะโยกลงอ่ะมันเยอะครับ มันไม่เหมือนแหนบแหนบพวกอีซูเนาะมันจะโค้งน้อยแล้วทีนี้ ถ้ามันได้แอนปุ๊บหักเลยครับคือนี่แหละ ผลดีของมัน ส่วนมากก็ ฮีโน่ส่วนมากจะเป็นเกียร์ลูกหมากนะครับ ส่วนน้อยที่จะมีเกียร์สาย เดี๋ยวรอชมครับรอติดตาม ตอน ที่ว่า ต่อดัม แล้วก็ตอนเสร็จ ดูลูกค้าจะ สั่งสีอะไรนี่ เบาะกำมะหยี่นอกครับยัง ยังหุ้มพลาสติกมาอยู่เลยครับ ภายในครบ มีผ้าม่านด้วยครับ เพิ่ง ลงรถมาสดๆร้อนๆครับเอา น้องเขียวยกยกลง นี่เป็นหัวสมอนะครับหัวสมอ ปกติเอ่อรุ่นนี้ สมอรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง เจ โอ นะครับ แต่ ลูกค้าสั่ง เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ เอช โอ อึดทนนานครับแรงครับ มันมันอึดครับ ตัวนี้ โอเคครับผมก็อย่าลืมติดตาม ต่อไปนะครับว่า กระบวนการเราจะเอาไปต่อดำแล้วก็ มาจะสวยแค่ไหน ลืมติดตามเลยครับสวัสดีครับ